กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพาไปในแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนานะคะ เม็ดเดียวแล้วก็ มัดรวมนะคะ ลงไปในคลิปเดียวกันเลยนะคะเนาะพี่น้องค่ะ จะลองดูว่าจะมีใครดูไหมรัฐบาลลาวพัฒนาในบ้านหลังนี้นะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 0 มี 7 มี 8 มี 2 แล้วก็มี 5 นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะแอดมินชอบนะคะ8 นะคะ 8 กับ 7 นะคะ แต่แอดมินก็จะรูดไปที่ 8 นะคะ ก็จะมี 80 82 85 87แล้วก็ 8 4 นะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งนะคะจะเป็น 89 นะคะ ให้ไปแค่นี้นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ตัวเลขก็น้อยนะคะ ให้ไปแค่นี้นะคะ ถ้าจะให้ชนะต้องรูดนะคะ เน้นรูดนะ รูดไปเลยนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ตัวเลขก็ให้น้อยอยู่แล้วนะคะเนาะพี่น้องก็ชอบหมดอยู่นะคะ จะเป็น 80 82 87 89 85 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาชมแนวทางมัดรวมกันต่อเลยนะคะ แอดมินก็ลงไปในคลิปเดียวนะคะง่ายนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี5 7 8 9 3 4นะคะ เด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 7 กับ 8 ที่ 8 กับ 7 นะคะ 8 กับ 7 8 7 นะคะ เด่น 8 นะคะก็จะมี 80 82 85 นะคะเด่น 7 นะคะก็จะมี 70 72 75 นะคะ สำหรับชุดการนะคะชุดการนะคะ ชุดกันของเราก็จะมี 52 35 89 49 นะคะ ก็อย่าลืม6 6 8 6 4 นะคะ กันเบิ้ลนะคะก็จะมี 4 4 7 7 นะคะ ก็จะมี 5 5 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 82 70 85 53 35 นะคะ 1 2 2 3 4 อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นเน้นอันนี้แถมให้คู่หนึ่งนะคะมี5 5 9เนาะ5 9 5 6 อันนี้ นี่แถมนะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 25นะคะ 2552นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมัดรวมนะคะ มัดรวมก็จะมีหลายคู่นิดหนึ่งนะคะเนาะพี่น้องค่ะแอดมินลองลงดูนะคะสักวันหนึ่งนะคะ ถ้าได้เฮนะคะก็จะลงให้นะคะเนาะเผื่อใครชอบแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ ก็ได้ยินข่าวแว่วๆนะคะว่าแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนานะคะ จะออกทุกวันหรือเปล่ายกเว้นเสาร์อาทิตย์หรือเปล่านะคะ แอดมินก็ไม่แน่ใจนะคะได้ยิน ข่าว คร่าวๆนะคะเนาะ ก็ไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะคะก็ต้องรอดูประกาศนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้นะ ประเทศ ลาวนะคะหรือประเทศเพื่อนบ้านของเรานะคะ เขาอาจจะเปลี่ยนสกุลนะคะสกุลตังนะคะเนาะ อาจจะได้เปลี่ยนสกุลตังหรือเปล่าแอดมินก็ไม่แน่ใจนะคะดูข่าวแล้วนะคะเนาะ ก็เป็นห่วงนะคะเป็นห่วงแอดมินก็เป็นห่วง ทางสปป.ลาวนะคะ ก็เป็นห่วงนะคะเนาะก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปให้นะคะเนาะก็สู้ๆกันไปนะคะ แล้วก็ดูข่าวนะเห็นน้ำท่วมด้วยนะคะเนาะ แอดมินก็ได้แต่ส่งกำลังใจไปให้นะคะเนาะ รวมทั้งพ่อแม่พี่น้อง FC ของแอดมินนะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะแอดมินก็รักทุกคนนะคะที่เป็น FC ของแอดมินนะคะเนาะ เพราะว่าแอดมินดูข่าวนะคะทางสปป.ลาวนะคะก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะเพราะว่าแอดมินก็เคยมีคุณตานะคะคุณตาก็เป็นคนฝั่งนู้นนะคะเนาะคุณตาของแอดมินแต่ว่าท่านก็ได้เสียไปแล้วนะคะเสียไปนานแล้วนะคะ เสียตั้งแต่แอดมินอายุ20มั้ง20หรืออายุประมาณ18มั้งนะคะนานมากเลยนะคะเนาะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า